หน้าตาก็เป็นเส้นสีม่วงๆนี้ นะครับแต่ถ้าเป็นแบบ เอ พี อี ซี เนี่ยมันจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม ของ เอ พี อี ซี เนี่ยแปลว่าประมาณ ห้า เกือบ หก วัน ไม่ใช่ห้าวันก็ไม่เชิงนะหกวันก็ไม่ใช่ประมาณ ห้า เกือบ หก วัน ศูนย์จุดสาม เนี่ยนะนะน้ำหนักนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาเนี่ยถ้าเป็นแบบมาตรฐานก่อน กฎเกณฑ์ basic ก็คือว่านะครับแน่นอนเหมือนทุกเหมือน oscillator ตัวเมื่อกี้เหนือศูนย์ใต้ศูนย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดูกันเป็นพื้นฐาน นะครับเมื่อไหร่เหนือศูนย์ก็แปลว่าเกิด golden cross นะเส้นระยะที่สั้นกว่าเช่นเส้น สิบสอง วัน exponential average นะครับ ตัดกับเส้นที่ยาวกว่าขึ้นมาคือตัดกว่าตัดเหนือเส้น exponential เช่น ยี่สิบห้า วันขึ้นมา เมื่อไหร่เกิด golden cross ขึ้นมาปั๊บ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่เหนือศูนย์เมื่อไหร่เกิด dead cross นะขาวตัดฟ้านะสิบสองตัดยี่สิบห้าลงไปก็เกิด ใต้ศูนย์ก็เกิด dead cross ก็อยู่ติดลบไปนะซึ่งถ้าเกิดบางคนชอบดูแบบนี้ก็ทำได้ก็คือเปลี่ยนจาก line chart เป็น histogram ก็จะเป็นภูเขากับเหวนะขึ้นเขาเมื่อไหร่ก็เริ่มขึ้นเขาก็ซื้อเริ่มลงเหวเมื่อไหร่ก็ขายนะฮะแต่ก็แนวคิดเดียวกับ moving oscillator ครับ คืออย่างหนึ่งเราไม่อยากซื้อตอนมันเริ่มลงเหวอะ เราอยากจะซื้อมันตั้งแต่มันเริ่มลงจากเขาเลย เข้าใจใช่ไหมฮะเหมือนกันเราไม่อยากจะซื้อตอนที่มันเริ่มขึ้นเขาอะเราอยากจะเริ่มซื้อตั้งแต่มันเริ่มขึ้นจากก้นเหวเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นวิธีนี้เนี่ยเขาก็ไม่ต้องดูเป็น histogram เหนือศูนย์ใต้ศูนย์แล้วเขาดูเป็นเส้น นะก็คือเมื่อไหร่มันเริ่มลงไปถึงก้นเหวแล้วเริ่มวกขึ้นไปจากก้นเหวซื้อเลยซื้อตอนไหนซื้อตอนมันวกขึ้นมาแล้วตัดเหนือค่าเฉลี่ยเพราะบางทีอย่างที่เห็นใน moving average oscillator เมื่อกี้ครับบางทีมันมี เหมือนจะลงอ่ะแต่ไม่ลงจริง นะฮะเหมือนเหมือนจะขึ้นนะเหมือนจะขึ้นอ่ะแต่ไม่ขึ้นจริง ถ้าเป็น moving average oscillator แบบเมื่อกี้มันก็โดนหลอกไปแล้วต้องเข้าไปแล้วก็ขายทิ้งเข้าไปขายทิ้งเพราะวิธีการกรองก็เลยใช้หลักการของค่าเฉลี่ยครับเหมือนราคาหุ้นไงเหมือนจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นจริงถ้าไม่รู้ถ้าไม่ทะลุค่าเฉลี่ยเหมือนจะลงแต่ไม่ลงจริงนะถ้าไม่หลุดค่าเฉลี่ยเราก็เลยเอาหลักการนี้มาประยุกต์บน เอ็ม เอ ซี ดี นะครับเพราะฉะนั้นอย่างกรณีนี้นะครับเราก็จะบอกว่าช่วงนี้เราไม่ซื้อ แต่พอถึงก้นเหวจริงๆแล้วเริ่มวิ่งขึ้นมาจนตัดเหนือค่าเฉลี่ยค่อยซื้อ นะครับวิธีการนี้มันก็จะเป็นอีกจังหวะหนึ่งฮะจะมองว่าซื้อเร็วกว่าขายเร็วกว่าแบบเหนือศูนย์ใต้ศูนย์เอ่อจะว่าใช่ก็ใช่แต่พูดอย่างหนึ่งมันคือเป็นการซื้อคนละจังหวะกันนะฮะเราจะซื้อแต่ตรงนี้เลย นะครับขณะที่เหนือศูนย์ใต้ศูนย์เพิ่งมาซื้อเอาตรงนี้เนี่ย นะครับอย่างรอบนี้กว่าจะขายนะไอ้ตรงนี้มาขายตรงนี้กลายเป็นว่าถ้าซื้อเหนือศูนย์ตรงนี้นะแล้วมาขายใต้ศูนย์ตรงนี้นะไม่ได้อะไรเลย นะค่าคอมกินหมดนะครับเพราะมันขึ้นกับลงเท่ากันเลยจบเลยแต่ถ้าซื้อตามสัญญาณซื้อตรงนี้ปั๊บแล้วมาขายตอนที่มันตั้งแต่มันขึ้นจากก้นเหวแล้วขายตั้งแต่มันเริ่มลงจากยอดเขาไม่ใช่ลงมาถึงพื้นแล้วค่อยขายนะเราก็ขายเนี่ยตรงนี้เลย นะเห็นว่าอย่างนี้ได้ส่วนต่างนะเหมือนรอบรอบนี้เราก็ซื้อตรงนี้เลย ไม่ใช่รอมาซื้อตอนมันเหนือศูนย์ขึ้นมาถึงพื้นดินแล้วค่อยซื้อนะเราซื้อแต่มันเริ่มขึ้นจากก้นเหวเลยนะแล้วก็ก็ขายไปแล้วรอบหนึ่งตรงนี้ นะครับแต่เห็นไหมรอบนี้กลายเป็นว่าขายแล้วขายหมู นะครับเพราะพอขายเสร็จแล้วนะฮะขายตรงนี้เสร็จหุ้นมันขึ้นต่อ นะครับแล้วก็ต้องมาซื้อตามไปซื้อแพงนี่นะแล้วต้องมาขายทิ้งอีก ขายขายแล้วถึงจะลงจริง นะถ้าเป็นเหนือศูนย์ใต้ศูนย์เขาบอกเขาซื้อตรงนี้ทีเดียว แล้วเขาก็มาขายตรงนี้ทีเดียว นะไม่มีรอบหลอกแต่ก็ไม่ได้อะไรนะเพราะกลายว่ารอบนี้เนี่ยซื้อตรงนี้มาขายตรงนี้ก็หมดเหมือนเดิมอีกอะไม่ได้เงินอีกนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ มันมีข้อดีและข้อเสียทั้งคู่หลายๆครั้งนะอย่างปีที่แล้ว นะครับ นี่ครับเหนือศูนย์ทีนะยาวไปเลยเก้าเดือนครับซื้อตั้งแต่สามร้อยกว่าจุดครับ ซื้อตั้งแต่สามร้อยกว่าจุดเนี่ยไม่ต้องขายเลยมาขายทีนึงตรงนี้ไปเลยแถวแถวเจ็ดร้อยจุดเนี่ยหลุดศูนย์ลงมาตรงนี้แถวแถวเจ็ดร้อยเนี่ยค่อยขายทีเดียวเลยกำไรทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยแต่ถ้าคนเล่นตามเส้นสัญญาณเหรอ ระหว่างทางตรงนี้นะกลายเป็นว่า นะซื้อมาตรงนี้ขายไปตรงนี้เสร็จแล้วต้องมาซื้อแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับเสร็จแล้วก็มาขายทิ้งอีกแล้วขายทิ้งตรงนี้อีก นะแล้วก็มาซื้อใหม่ซื้อตรงนี้แพงขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วนะครับเอาขายอีกแล้วตรงนี้ขายเสร็จแล้วนะตามมาซื้อเมื่อไหร่อีกตามมาซื้อตรงนี้ แพงขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วนะเพราะไอ้ขายขายไปตรงนี้นะแต่มาซื้อเนี่ยมาซื้อตอนทะลุตรงนี้แล้วแพงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับกลายเป็นว่าไอ้ที่เล่นรอบไปเนี่ยแทนที่จะได้รอบกลายเป็นเสียรอบ นะครับเพราะฉะนั้นไม่แน่บางครั้งถ้าเทรนมันชัดมันก็จะเกาะเหนือศูนย์ ไปยาวเลยหรือว่าเกาะใต้ศูนย์นะครับหรือว่าอยู่ใต้ศูนย์เนี่ยนะฮะเนี่ยไปยาวเลยอย่างช่วงนี้นะหลุดสี่ร้อยลงมานี่นะ ยาวเลยครับสี่เดือนห้าเดือนไม่ต้องเล่นหุ้นเลยแต่ถ้าไปเล่นตามสัญญาณนะ เนี่ยตัดขึ้นก็ซื้ออีกแล้วตัดลงขายขาดทุนตัดขึ้นซื้อตัดลงตรงนี้ขายขาดทุนครับตัดขึ้นตรงนี้ซื้อตัดลงตรงนี้ขายขาดทุนทุกรอบ แทนที่ว่าอยู่เฉยๆขาลงอย่าไปยุ่งเลยดีกว่ากลายเป็น เอาเงินไปแถมให้เขาอีกนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีเหมือนหลักที่เคลื่อนทั่วไปอ่ะไม่มีอาจารย์ไหนถูกตลอด นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นแค่การซื้อคนละจังหวะกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็มีสองแนวก็คือว่าก็แบ่งเงินก็ได้ซื้อตามเหนือศูนย์ซะส่วนหนึ่งซื้อตามเหนือเส้นสัญญาณซะส่วนหนึ่งแล้วก็ซื้อเมื่อใต้แล้วก็ขายเมื่อใต้ศูนย์ซะส่วนหนึ่งแล้วก็ขายเมื่อใต้เส้นสัญญาณซะส่วนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าถ้าผสมกันเนี่ยก็คือว่าการใต้ศูนย์แล้วเล่นหุ้นเนี่ยความเสี่ยงสูงเพราะมันคือตลาดขาลงเพราะมันเกิดเลยฮะเพราะมันเกิด dead cross อยู่ เข้าใจใช่ไหมฮะมีสิทธิ์ลงได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับขณะที่การเล่นเหนือศูนย์เนี่ย นะครับนะก็น่าจะปลอดภัยกว่า นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าเพราะมันเกิด golden cross อยู่มีสิทธิ์ขึ้นได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อพูดง่ายๆซื้อตอนที่มันตัดเส้นสัญญาณในภาวะเหนือศูนย์ น่าจะเป็นสัญญาณซื้อที่น่าเชื่อถือ ตรงข้ามกันถ้าเราจะขาย short sell ตอนที่อยู่ใต้ ใต้ศูนย์เนี่ยเวลาบอกให้ sell นะให้ sell นั้นเนี่ยการขายเหล่านี้สัญญาณขายตอนที่อยู่ใต้ศูนย์เนี่ยก็น่าจะเป็นสัญญาณขายที่น่าน่าเชื่อถือมากขึ้นเข้าใจไหมฮะขณะที่สัญญาณซื้อตอนตัดเส้นสัญญาณขึ้นไปตอนที่อยู่เหนือศูนย์ก็น่าจะเป็นสัญญาณซื้อที่น่าเชื่อถือกว่านะครับอันนี้ถ้าเราจะเสริมทั้งสองกฎเข้าด้วยกันนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า เอ็ม เอ ซี ดี ซึ่งอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันเหนือศูนย์มาก่อนแล้วล่ะ เอ้ยเหนือเหนือ signal มาก่อนแล้วนะครับแต่ตอนนั้นอาจจะซื้อไม่เยอะเพราะเรายังกังวลมันอยู่ใต้ศูนย์อยู่นะครับแต่ก็ซื้อไปสักบางส่วนเนี่ยแหยมๆเข้าไปหน่อยแล้วตอนล่าสุดเมื่ออาทิตย์หนึ่งมานี้ครับเมื่อ สามสี่ วันมานี้มันก็กลับมาเหนือศูนย์ด้วยแล้วอันนี้ก็ซื้อซ้ำไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อโดยใช้ตัวนี้ซึ่งตอนนี้เราตั้งค่าไว้เนี่ยเป็น สิบสอง ยี่สิบห้า เก้า นะครับเอ่อ ซึ่งก็เป็นค่ายอดนิยมนะแต่ถ้าคุณใช้แบบ เอ พี อี ซี นะใช้แบบ เอ พี อี ซี เนี่ยมันจะเร็วกว่าหน่อย นะนี่คือนี่ถ้าเป็น เอ พี อี ซี จะเห็นว่า ตอนตัดก็จะตัดเร็วกว่าหน่อยนึงวันสองวัน นะตอนเหนือศูนย์ก็จะเหนือศูนย์เร็วกว่า นะครับ น่าจะฟังดูดีแต่ก็พบว่าสัญญาณหลอกก็ต้องเยอะกว่าด้วย นะฮะเช่น รอบตรงนี้ถ้าเป็นถ้าเป็น เอ็ม เอ ซี ดี แบบมาตรฐานนะจะไม่โดนหลอกซื้อเลยจะไม่โดนหลอกซื้อเลยแต่ด้วยด้วยการที่มันไวขึ้นมาหน่อยนึงมันเลยหลอกเข้าไปซื้อตรงนี้ด้วยแล้วก็ต้องมา cut loss หลอกซื้อตรงนี้แล้วก็ cut loss นะครับเพราะฉะนั้นไวกว่าก็ดีแต่ก็ทำให้ต้องมีสัญญาณหลอกเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เลือกใช้กันเองว่าอยากจะซื้อกล่องอื่นหน่อยขายกล่องอื่นหน่อยใช้แบบ เอ พี อี ซี ครับคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม เก้า เทียบกับ สิบเก้า แล้วก็ใช้เส้นสัญญาณแค่ ห้าหก วัน นะถ้าเอาแบบมาตรฐานเปลี่ยนซะเป็น สิบสอง ยี่สิบห้า เก้า นะครับหรือถ้าเกิดจะเล่นให้ไวกว่านั้นไปเลยบอกไม่เอาฉันเป็นคนเล่นสั้นเลยนะขนาดสั้นแบบนี้ก็ยังไม่สั้นพอสำหรับเราเนี่ยอาจจะบอกไม่เอาเอาเป็นการดูระหว่างเส้นสั้นๆดีกว่าไม่เอาสิบสองกับยี่สิบห้ามันต้องครึ่งเดือนเทียบกับต้องเดือนหนึ่งเอาแค่อาทิตย์เดียวเทียบกับสองอาทิตย์ก็พอแล้วห้าวันเทียบกับสิบวันนะฮะหรือจะสิบเอ็ดวันก็แล้วแต่ว่าจะเอาตำราจ๋าไม่จ๋ายังไงเนี่ยนะฮะก็เป็นการตั้งค่าสัญญาณสั้นๆบอกสัญญาณเอาแค่ห้าวันพอนะครับอันนี้ก็เป็นการประยุกต์ที่เรามาปรับค่านี้ให้มันสั้นๆก็เป็นการเล่นรอบเร็วๆซื้อตรงนี้ไปขายตรงนี้นะครับนะไปขายตอนมันตัดลงตรงนี้มาซื้อใหม่ตรงนี้เพื่อให้เอาไวไว้ก่อนผิดไม่เป็นไรผิดเพราะผิดปั๊บเรา cut loss เร็วนะเอาไวไว้ก่อนเอาไวเข้าว่านะอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับคนไทยนะฮะก็คือเพราะคนไทยเองนี่เหมือนดูหน้าจอนี้ครับบางคนเนี่ยเบื่อมากเลยจะมาดูเส้นสิบกับยี่สิบห้าตัดกันลูกบัญชาเขาก็เลยดูห้าตัดกับสิบถ้าคุณเชื่อใน concept นั้น เอ็ม เอ ซี ดี คุณก็เปลี่ยนค่าซะเปลี่ยนเป็นห้าตัดกับสิบซะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเป็น exponential average จ๋าเนี่ยต้อง คูณสองบวกหนึ่ง ห้าคูณสองเป็นสิบและบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะสมมติจะเอาเอ่อยี่สิบห้าตัดกับห้าสิบอย่างเงี้ยก็ต้องยี่สิบห้าตัดกับห้าสิบบวกหนึ่งเป็นห้าสิบเอ็ดอันนี้ถ้าจะเอาทฤษฎีจ๋านะครับเหมือนที่เอาสิบสองกับยี่สิบห้าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ถ้าซื้อง่ายๆก็เอาเท่าตัวพอ นะแต่อย่าน้อยกว่าเท่าตัวนะครับไม่ใช่เอาห้ามาตัดกับเจ็ดนะยี่สิบตัดกับยี่สิบห้าอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ work แน่นอนนะครับต้องห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเท่าตัว เอ่อเสร็จแล้วก็มีการพัฒนาต่อไปอีกนะครับบางคนก็ยังไม่ได้อย่างใจอีกนะเออแบบโอเคทางหนึ่งที่ได้อย่างใจเราคนเล่นร้อนใจร้อนก็คือปรับค่าให้มันสั้นลงอย่างที่ว่าเมื่อกี้สั้นลงเท่าตัวเลยอีกวิธีหนึ่งคือทำเป็น เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator ครับ ระวังนะชื่อคล้ายๆกันอย่าสับสนดูพารามิเตอร์ยิ่งคล้ายกันใหญ่เลยคือมีตัวเลขเดียวกันเปี๊ยบ average หนึ่ง average สอง signal line พร้อมเสร็จเลยนะครับตัวเลขก็ตัวเลขเดียวกันหมดเลยเพียงแต่ว่ามันมีเส้นแค่เส้นเดียวครับเป็นเส้นสีเหลืองไม่มีเขียวไม่มีแดงแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ มันคือการที่เป็นการเอาเปรียบพูดเป็นคำพูดก็เหมือนกับเป็นการเอา เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมาทำ เอ็ม เอ ซี มาทำเป็น เอ็ม เอ ซี ดี อีกหนึ่งตลบนะครับถ้าเราเข้าใจเบื้องต้นไปแล้วว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยคือการที่เราเอา ค่าเฉลี่ย สอง เส้นมาเทียบกันใช่ไหมครับ หักลบกัน เอ็ม เอ ซี ดี oscillator คือการเอา เอ็ม เอ ซี ดี สอง เส้นนี้มาหักลบกันนะพูดว่าเป็นการทำ เอ็ม เอ ซี ดี ของ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเองนะครับสิ่งนี้มันทำให้เกิดมองได้สองอย่าง ถ้าคุณมองแค่เหนือศูนย์ใต้ศูนย์นะ หรือทำเป็น histogram นะฮะ ก็คือการที่คุณดู เอ็ม เอ ซี ดี สองเส้นนี้ตัดกัน มันตัดลงเมื่อไหร่ ไอ้ตรงนี้ก็ใต้ศูนย์